ขึ้นตั้งก่อนมันต้องใส่นะ
ค่ะ
นี่มันแม่นแบบเดียวกันบอ อ๋อตัวนี้ตัวนั้นไม่ใช่ตัวนี้น่ะใช่ อ๋อกันไปเลย
ตัวนี้ญี่ปุ่นนะตัวนี้ญี่ปุ่น
ถือว่าล่ะมันถือว่าล่ะนะ
คือยูแมนบอลอี
แม่แม่ถึงแล้ว
อันนี้นะ อันนี้ยกขันนี่บ่ ได้เหรอ ได้บ่
เอาขึ้นข้างบนนั่นไงเขาเอาขึ้น นี่มันจะต่อตรงนี้ขึ้นไป
ทีมงานและลูกๆก็ช่วยกันนะคะช่วยกันเยอะพี่น้องเพราะว่า
เอาแผ่นต่อสีดำต่อมันใส่นี่
ไม่ยังไงเพราะว่าทุกอย่างมันไม่ทันลงโตนะพี่น้องเราก็เพิ่งเปลี่ยนมาเลย ก็เลยต้องช่วยช่วยกันก่อนนะคะก็ไม่เป็นไรหรอกมาถึงงานก่อนเราก็ช่วยกันทำค่ะ
ไอ้กระทงเนี่ยเขาไม่อยากว่าเสือ ไปเพิ่งไปของแท้บัว ของแท้บัว ของแท้แม่งไม่ยืนเจ้าคนเดียวมาฆ่ามึง ไปที่ได้เลย ว่าโอ้ย
เฮ้ยเด็กขึ้นได้เด็กขึ้นแล้ว
เอาที่ออกมาก่อน
เขาที่กินบ้าง
เรื่องว่าต่อกัน
จะพาอ่านมึงไล่มันก่อน บอแมนไล่มันจะขี่
แม่นบ่
นี่ตรงไหนพี่ไปพูด พี่ไปพูด เออ
ก็จะเป็นงงๆนิดนึง ก็จะเป็นงงๆนิดนึงนะคะเดี๋ยวเพราะว่า มันเป็นไล่เป็นไล่ว่าอยู่ได้แต่ว่ามันก็ทำงานไงสักหน่อยอยู่ ว่าเอาว่า เอาว่าแต่ชินเนาะเอาว่าหัวไล่มันเป็นได
แล้ว
ก็เลยแบบว่าเห็นอย่างอยู่จังหน่อย
แล้วตัวนี้
ว่าตอนเก็บนี้งานก็คือตัดตัดตัดรวมแล้วก็ เลยจริงๆนะ
เออไปข้างล่างเข้ากับจังสียับตัวนี้เขามาหากันไง
บ่ชิดอยู่แล้วมันมาจอดกันอยู่แล้ว
นี่มัดปลายเขามา ปลายมันสร้างนั่นเขาเช็ดเสมอระบอลนั่น
อ๋อ นักร้องก็มาถึงแล้วนะคะ
เดี๋ยวเทิงๆยังมัดไม่ได้เราต้องเอาตัวนี้มาก่อน
ทรัพย์สินมีค่าอย่าวางไว้เด้อ เด้อ
แต่ว่ากระเป๋ารถเฮาบ่ได้ล็อกเดะ
อยู่มากปะเนี่ยครับอยู่มาก
ก็บอกเขาเจ้าขนลงเขาสิย้ายรถมาเอาหัวลงเอาอันลงเลยนั่น
เออติดขอบนั่นเลย มันแบก ใช่มันไม่ใช่เวทีเรา
ตอนนี้
เอาซ้ำนี่
ตอนนี้น่าจะประมาณห้าโมงแล้วล่ะพี่น้อง วันนี้เราเล่นอยู่ที่จังหวัดเลยนะคะ มาเจอกันได้เด้อ จังหวัดเลยเด้อพี่น้อง อ่า น่าจะฮอดประมาณเที่ยงคืนนี่ล่ะพี่น้อง เที่ยงคืนตีหนึ่งนี่แหละ
เอาตัวนั้นข้างหน้า
อาจจะเป็นงานประจำปีเขาเจ้า
มาไปไหนยับมาของเฮานี่ยับมาทั้งเรื่องน่ะ
มันแม่นบ่ล่ะนี่มันแม่นลายมันบ่เออแม่นอยู่แม่นอยู่
ฮะ
แม่นแม่นแล้วแม่นแล้ว
แมนยูมันคนละสีซื่อๆ
แม่นอยู่แต่ว่าเป็นคนละสีซื่อๆ
เออ
สีอันนี้มันเขาเจ้าสีฟ้าเบิด
เดี๋ยวหลอกไปน้ำรถไอ้ที่บ้านน้ำเจ้าแล้ว
ไม่สีฟ้าหมดเขาก็เลยเอาไป เออมาเลยหาม
แก้วแก้วแก้ว ช่วยกันไม่นะครับเพราะว่าอะไรก็ยังไม่ลงตัวนะ เพราะก็กำลังปูทีมใหม่นะครับผมทีมเก่า ไปก็ทีมใหม่ก็มา อันนี้ยังไม่ใช่เวทีเราเลยนี่ เวทีเรามันนู่นเนาะ
ยี่สิบหก
อ่ามาคุณนะครับมายี่สิบหกเวทีเรายาวเลย แล้วก็เครื่องเสียงเราก็ยังไม่ใช่ชุดนี้นะครับอีกชุดหนึ่งยาวเหมือนกัน แต่ว่าชุดนี้ดังดีครับชุดนี้ก็ได้
อีกชุดหนึ่งแฮ่งสิดังตั่ว
ดังแหลมหามกับแปดเนาะดังดังแหน่ ดังบ้งหกผมนี่ ดังเสียงดังบ้งหกนะ
อืม กำลังช่วยกันเฮ็ดฉากพี่น้อง ฮอมแล้วฮอมแล้ว
เดี๋ยวฟังว่าเดี๋ยวฟังว่า
ใกล้เสร็จแล้วค่ะ ข้างล่างบ่
อีการ ว่าจะประมาณ อีการไม่เอาขึ้นมาแล้ว
มันมีเหล็กตัวอยู่นี่ นี่แล้วต่อกันมา
ตอนนี้ชมข้างล่างนะคะ กำลังช่วยกันเฮ็ดพี่น้อง โอ้ยคือหาของเขาแต่น้อ พี่โน้ต โน้ตโน้ต
ไม่
แม่ไม่
ผู้เตรียมบักฮุงขอบคุณน้องมิงนะคะคุณเอาตำบักฮุงมาสู่
สวัสดีค่ะ จ้าสวัสดีครับพี่ลูกสวัสดีครับ
ทีมงานกิน คุณแม่กับคุณพ่อนะคะ คุณพ่อสวัสดีค่ะ
เลิศเลิศเลิศแค่ที่เลิศ
เด้อผู้ย่ำบักฮวง
เหมาะมากๆกับหน้าที่นี่ ไปมึงล้มโหลด
นี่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 อย่าเขย่านมจิลาให้ย่ำบักฮวงซื่อๆ
เอาไก่ย่างมันก็แบบก็ต้องมีแบบสันสันสัน้
โอ ยจะแมน
สิหักบ่แม่
ได้ให้ตั้งไหนก่อน
อุ๊ยแม่มันจะบอกเด้อ
เอาเอิญฝันบ่แล้ว
ไปหู้ไปหู้ใจเจ้า
น้องเคที่เป็นคนย่ำบักฮวงที่สวยแห้ง
แม่ไปตัวอะไร
คนหรือเส้นมะฮุง
เออทั้งสองกันแหละ
โอเค
<laughs> นั่นเขินได้มั้ยเขินว่าได้กินเอามาหุ้งวันนี้ว่าได้กินดอกเอิญว่าได้กิน
แม่ก็เอา
แม่ก็เว้าคักเนาะ
อะไรกันเนาะโอ้ยไม่ใช่โน้ตใจเพิ่นมาเพิ่นใจสุดอันเขาบริสุทธิ์ได้เพิ่นว่าระวังไประวังไปงานใดๆผู้ชายมาสู่งาน
ผู้ใดล่ะ
นั่นเด็กสุดขาวๆนั่นนานเด็กกันโนอ้อนโนดนนเพิ่นว่าเพิ่นใจสุดขาวบริสุทธิ์ระวังไปงานใดนั่นนั่งกับผู้ชายอยู่สู่งาน
เลิศ สวัสดีครับ
<laughs>
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
มาคือรอถูกไหม
จ้าบางคนย่ำบักฮุงที่ล่ะ
แซ่บอยู่ดอกตามหูมื้อนี้
แกแซ่บไปแต่คนย่ำพี่ล่ะค่ะคนย่ำน่ะ
สิตำให้ผู้บ่าวคอนวอยกินอยู่
นาน
กับผู้บ่าวลำโพง
นี่ล่ะ นี่ล่ะเหตุผลที่เพิ่นอยากมาย่ำบักฮุงแม่นบ่ตาเบิ่งคนย่ำบักฮุง
ยืมเพราะว่าศาสตร์เอื้อยเขาติดรถไป
บ่แม่นจั่งซั้นแม
รถเอารถไปซื้อข่อง
กะสิ
เห็นคนย่ำบักฮุงแล้วบ่
ก็คือแบบ
แนว
นั่น
ว่าก็
ก็เท้าสวยแล้วเนาะ
จะได้รู้ไงว่าแบบเคที่ก็ทำแบบ
นี่
เดี๋ยว
กับข้าวได้
เด้อผู้ชายจังสิได้มักว่าซั่นเถาะ
แม่นกับผัวสามผัวสี่แล้วเนาะก็สิเฮ็ดกับข้าวไว้ก็สิว่าได้ไดซั่นน่ะ
แม่บ้านแม่เลื่อนนี่นี่
เออ
อืม
มีผัวแล้วว่าซั่น
แต่ว่าก็ได้เวลาได้อยู่กับผัวกับปนตะไคร้ให้ผัวกิน
โอ
อุ้ย้
ไข่
ปนไข่
เอาอยู่บ่ตา
สิเฮ็ดหยังดอกนอกจากปนไข่กับแกงหน่อไม้
อยากกินอยู่บ่ป่นไข่ <laughs>
ที่งามไอยอมรับไอยอมรับตรงนี้ละงาม
แค่ที่ เออ
เป็นแม่สีบ้านสีเลื่อนเขินเนี่ยเขินเขินปิดปาก
ใช้ปาก
เอ้ที่เอิ้นสายปันด้วย สายปันเข้าไปในป่าเอ้
บ่มันจะโป๊ะเห็น
วันจิโปะวะ
ไปแอบอยู่
โอ้
แอบอยู่ก็ยังว่าผู้ชายหลายสิตำบักหุ่งไปสู่ผู้ชาย
ว่า
ว่าแม่นพี่มิ่งไปใส่ถามหาตาตาคือบ่มา
กิน
แม่น ถามหาเอ๋ยมิ่งว่าสัน
เพิ่นกลับบ้าน
บ้านเขาอยู่นี่เนาะ
เออ
เพิ่นกลับบ้านแต่ว่าบ้านเพิ่นอยู่พี้เพิ่นก็มาแต่ก่อนหมู่พู้น
แต่เล่น ก็ให้มาเอาเสียขันยาวออกมาโฮมเนี่ยไปไปอยู่ยโสธรบ่มีหยังเลย
ค่ะเพิ่นไปอยู่เพิ่นว่ามันบ่หนาวเนาะ
คุณว่ามันบ่หนาวสติล้มคักก็ยัง
ลมแห้ง
โอเคนะคะเราจะพาชมบรรยากาศ
ก็พอดีเลยป้าแมวก็เตรียมส้มตำมา
นะคะ
แกนุยัง
บรรยากาศหลังเวทีที่มีฉากกำลังสิแล้วแล้วพี่น้องใกล้จะเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเสร็จนี่เราก็จะไปขนของลงเก็บขนเก็บเอยอีกเนาะพี่น้อง
ๆต้องยกออก
บริษัทออกว่าไดได้เนี่ย
เสร็จหรือยังอ่ะ อะไรอ่ะ
บ้านเลย
เออบัตรสุดท้ายเพิ่นก็สิมาออกอยู่เพิ่นเฮ็ดหยังแล้วเพิ่นนั่น
อ๋อบอก
การแล้ว
เพิ่นเอาออกอยู่เพิ่นมื้อเพิ่นยังเอาออก
อันนี้บ่เอามันบ่เอาออกได้นี่
ถามแต่ถามแต่อันใดว่าเอาคนขึ้นคนลงที่นี่นะ
เออ ได้กลับไปเอาลงมาขึ้นมาใหม่คือเก่า
เอาไปใส่หันที่แบบ
ได้
ลองหา
แล้วเราประมาณ
เอาละบาลพาย
โอเค เสร็จแล้วนะคะ ทุกคนเก่งมาก ทุกคนเก่งมากบอกว่ามึงไม่เก่งแดะ ไม่เก่งแดะ
ขึ้นเก่งอยู่มาเมื่อคืน
ชีจ้าเดี๋ยวเสร็จแล้วเราจะไปถ่ายบรรยากาศให้ดูอีกนะค
ผู้ไรเก่งเมื่อคืนนี่บอกไงหรอ ว่า เรื่อง
นี่มันต่อมันเนี่ยบ่เนาะ
ะ เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า
เรื่องอะไรเดี๋ยว
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์
แพ้มวยแพ้กระดูกว่ะ
กด subscribe ช่องโอ๊ดเยาว์
เดี๋ยว
ชาแนลด้วยนะคะ
ว่าจะเป็นมวยแพ้กระดูกไป
โอเคสวัสดีค่ะ